ต้นเดือนใหม่นะคะ แล้ว หนึ่ง เมษายนเป็นวันแห่งการโกหกค่ะ April Fool's Day นะคะ แน่นอนว่าตั้งแต่เช้ายาวมาเราเห็นในโซเชียลมีเดียหลายคนเนี่ยออกมาพูดหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
บ้างก็บอกว่าโสด
อืม
บ้างก็บอกว่าถูกรางวัล ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ล้อเล่นกันไปสนุกสนาน แต่ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจเตือนแล้วนะ ใครออกมาล้อเล่นออกมาโกหกแล้วไปสร้างความแตกตื่นให้กับพี่น้องทั่วไป
ค่ะ
รวมไปถึงการแชร์ข่าวเท็จ แชร์ข่าวปลอมเนี่ยนะคะ มีความผิดค่ะ มีความผิดมีโทษทั้งจำทั้งปรับด้วย พาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะล่าสุดตำรวจออกมาเตือนนะคะ ฝั่งของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอ บอกเลยนะคะว่าให้เพิ่มความระมัดระวัง โดยเฉพาะวันนี้แหละ วันแห่งการโกหกนะคะ คือเป็นธรรมเนียมของฝรั่ง แต่คนไทยก็เล่นด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมจะมีความผิดเลยนะ ถ้ามีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่สร้างความแตกตื่น และเป็นเรื่องเท็จ เผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ แน่นอนละค่ะ เป็นความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดคอมพิวเตอร์ โทษก็คือจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณ ไม่โพสต์ ไม่แชร์ข้อความโกหก หรือพบบุคคลไหนนะคะ สร้างข่าวปลอมในวันแห่งการโกหกวันนี้ จนทำให้เกิดความสับสนในสังคม สามารถแจ้งเบาะแสได้โทรไปเลยค่ะ
ค่ะ
สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือโทรไปสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
โทษหนักด้วย
อืม
จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกินแสน หรือทั้งจำด้วยทั้งปรับด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ พบเห็นข่าวที่มันแปลกๆ เออ อะไรดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นความจริงอย่าเพิ่งไปแชร์นะคะ เพราะว่าคนแชร์เองก็มีความผิดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูตัวเลขโควิด สิบเก้า วันนี้หน่อยค่ะ ต้องบอกนะคะว่าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตทำสถิตินิวไฮอีกแล้วนะคะ โดยพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ค่ะ พุ่งสูงถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย แล้วดูตัวเลขผู้เสียชีวิตสิคะ เก้าสิบสอง รายนะคะ โอ้โห ถือว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงมากๆ คุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะยังมีผู้ป่วยที่เข้าข่ายด้วยการติดเชื้อ ด้วยการตรวจด้วย เอ ที เค เนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นมา สอง